แย่งที่นอน แย่งเตียงนอน เดี๋ยวเหอะ แหมพอเปิดกล้องทีนี้ไม่นอนท่าเมื่อกี้นะ ฉลาดดีนี่ ก็นอน <laughs> จะกระตุก อย่ามาอ้วกบนนี้นะ นี่มันที่นอนนะ ที่นอนคนนะ เอ๊ะ ไม่ได้อ้วก ไม่อ้วกหรอก น่าจะสำลอกแหละ สำลอกขน ไอขนนะ นอนท่าเมื่อกี้ดูหน่อย เอ้า <coughs> นอนทับโทรศัพท์ อ้อ ไม่กลัวละ นอนไป